มันจะเกินนะ นี่ตัวนี้สุดไงเนาะเรียบร้อยพี่น้องนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้สองตัวเฮ้ยสองตัวเดียวนะโอ้ยไปข้ามโซก
อันนี้
ปลาข้ามโซก
แซลมอนแซลมอน
ปลาคือปลาแชวม่อนพี่น้อง สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่กับก้อยมิสเตอร์กีโอเคทุกคนมื้อนี้ก้อยจะพาทุกคนไปซอกปลานะควงแห่ ใส่หมองกวนหมองนี่ มากับสหายหุ่ง เป้า แล้วก็เด็กเด็กแนว ขึ้นเลย อืม โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวขอไปหาปลาก่อนเนาะ ไปลุย ตัดนี่เลย
มันจะได้ดำละเอียด มัน ขวดเลยนะ มันเหี้ย
มันจะเกินนะ
นี่ ไงเลย
กำลังเอามองอ้อมมันเนาะ เดี๋ยวไล่ฟุ่มตัวนี้มันก่อน โอ้ เย่ ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ปลาน้ำเนาะ
ว่ามาว่าหันห
ตัวหนึ่งแล้ว
ของจริง
มันมานมันมาน ตัวเดียววะ
ตั้งหน้าตัวนึง
โอ้ไปใจหลังน้ำเลย
สองตัวที่
นี่
ตัวเดียวบ่
นี่ตัวนี้สุดไงเนาะ มันมานมันมานพี่น้อง ใส่ถุง
โอ้ยอุมุน
ประสูตรประสูตร
เดี๋ยวเอาละปั่น
โอเคมัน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 
วันนี้เอาตัวสำสำแข้ง
จบบ่มีอ่ะ
กำลังนิ่งมองเนาะ นิ่งมอง
ได้กินป่าแล้วก็เอโรนีครับ
เรียบร้อยพี่น้องนี่ มาข้ามโซกเนาะอ๋อที่ถูกโคตรใหญ่ นี่ตัวนี้ โอ้ สุดยอดสุดยอด คุณ
โอ้ย
จับดู เดี๋ยวขอจับตัวนี้เลย
เอ้ลิ้นหรอบ่แย่ซื้อคุกเกนนี่กันเจนน่ะ
เออ เสียใจไปนี่
เอ๊ะเอ๊ะมือกู
<laughs>
จ้านะมึงแม่
โอ
โอ้
พี่น้อ้ง
เขี้ยวตัวที่ห้านี่
ปลาคำสุก
อ่ะแซลมอนแซลมอน
ปลาคือปลาแซลมอนพี่น้อง
แซลมอนแซลมอนพี่น้อง
แซลมอนบ้านนานี่แหละแซลมอนบ้านนาเนาะ โอ้โคตรมานโคตรมานพี่น้อง สุดยอด สวยงามสวยงามนี่
น้ำหมอกจะเห็นป่าปลาทั้งโลกแล้วกับ
สวยงามขนาดเนาะ
บ่ทันงูซ้ำได้ว่าป่าต่ำบัดตัวเดียวมันเป็น
นี่ อันนี้ตัวน้อยเนาะอันนี้แบบใหญ่
แซลมอนแซลมอน
แซลมอนบ้านนานี่แหละ
แซลมอนของแท้นี่แหละ แซลมอนวันน่ะ
<laughs> ไปเนาะเดี๋ยวขอเอาปลาใส่ถุงกับพี่เนาะ โอ้สองตัวเฮ้ยสองตัวเดียวเด้อ
โอ้ป่ามอง
โอ้มันมันมันพี่น้อง ปลาแดงปลาแดง
เออปลามอมนะ
นี่นี่ ปลาแดงเนาะ โอ้ยไปข้ามโซก ข้ามโซกพี่น้อง แซลมอนโอ้แซลมอนอีกแล้วนี่ มันมานสองตัวเนาะ ไอ้นั่นทึกตัวนึงเนาะ มันมานมันมานพี่น้องมันนี่ สุดยอด
เชื่อเลย
นี่ ปลาแดงอันนี้นะ นี่สองตัว มันมานมันมาน มาครับ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน
แซลมอนข้างล่างหมด
มีตกว่าเลย
กดเอาห้อง
บุก่อนนี่คักกันนะ
สุดยอด ไปต่อไปต่อเดี๋ยวไปเบิ้งปลามอมกันทุกคน ใช่ปลามอม
กลัวอะไรเนี่ย
กลัว เอ๊ะว้าวคือมาอะไรไหม นี
มาบ้านเลยป่าใด
่ โอ้ยอะไรเนี่ยกลัว โอ้ โอ้ ดีเดี๋ยวมันตาย โอ้ย
เกือบได้กิน
เกือบไม่ได้กินพี่น้อง
อ้าวนี่อีกตัวนึงเลยบ่
เอาถืออีวะ สร้างว่าอะไร ปลาหมอมันนี่เนาะ นี่ มัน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  ไปส่งก่อน อือ เนี่ยจึง ไล่ทางนั้นลงมาอีกเนาะ นี่ มาเบิ่งปลาเนาะทุกคนเนาะ หอบหอบแรก นี่มันมา หมดเท่านี้แหละ นี่ สุดยอดปลาตัวนี้ คือปลานันแชวม่อนเนาะนี่ ธรรมชาติบ้านมา โอ้สุดยอด เรียบร้อยคือตัวหนึ่งแหละพี่น้อง นี่
จริง
ปลาคิง
เฮ้ยนี่ตัวนึง
เออหันตัวหนึ่ง
กูว่าตึกแบบนึง
นี่ปลา ปลาคิงน้อยเนาะนี่
ใจนาเอาขึ้น
นี่หันตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่สองตัวพี่น้อง นี่ อันนี้กับปลาคิงเนาะนี่ มัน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  สุดยอดเนาะมันนี่
จริงนั่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อ เก็บปลาใส่ถุงกันเนาะ กวดเองเนาะ มองเขาจะถือก้นมองเข้าเนาะ ถือบ่ ใส่ปลามาเบิ่งดู โอ้อันนี้คือตัวนึกนี่เนาะปลาแดงปลาแดง เอ้ย มันมามันมา ก่อนกลับบ้านเนาะสำวังนี้เนาะ ก่อนกลับบ้าน มันมามันมา
อ่าเมื่อกี้ได้มาสุด
โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนี่ปลา ได้หลายอยู่เนาะนี่ได้หลายอยู่เนาะเดี๋ยวพอได้กิน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนทุกคนบ๊ายบาย